ไปนะค่ะโอเคอ่ะพี่อู๋วันนี้มาร่วมงาน Best Award เป็นไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็จริงๆก็ดีใจมากๆครับที่ได้มางาน Tatler Best Asia Award ครับก็อ่าจริงๆเคยร่วมงานกับพี่ที่ชวนเข้ามาแล้วครับที่อยู่ใน วี ที โอ ครับในงานที่อ่าตอนนั้นนานมาแล้วปีที่แล้วครับได้ร้องกันที่ M M Sphere ครับก็เป็นวงออเคสตราเขาก็เห็นว่าเฮ้ยต้าห์อู๋ร้องเพลงประมาณนี้ได้ก็เลยแบบอยากเอามาโชว์กับวงของ วี ที โอ แล้วก็เกิดออกมาเป็นโชว์ในวันนี้ครับ
มันมีหลากหลายวัฒนธรรมหลากหลายแบบว่าแบบเราจะเอาอะไรมาโชว์วันนี้บ้างสำหรับพี่
ก็จริงๆวันนี้หลักๆเลยคือเรามาเรามา entertain ครับก็ก็เอาความความเป็นต้าห์อู๋มาโชว์ครับแล้วก็มีโชว์ที่เป็นโชว์พิเศษด้วยร่วมกับอ่าร่วมกับพี่ๆวง วี ที โอ ครับ
อ่าอ่ะโอเคอ่ะ
อ๋อไม่เดี๋ยวเพิ่งโอเค คือเสียบไปหน่อย
แป๊บนึงนะจ๊ะ
อ๋อได้ครับได้เลย
มันเข้ายังวะ
โอเคอ่ะอ่ะโอเคอ่ะพี่อู๋พี่
ด้วย
ฝากหน่อยเนาะสำหรับงานดีๆอะไรอย่างนี้
ครับก็ฝากงาน Tatler Best Asia ด้วยนะครับ วันนี้ Tatler Tatler Best Asia วันนี้ Tatler Best Award นะครับก็ไปเป็นอีกหนึ่งงานดีๆที่จัดที่ไทยนะครับ แล้วก็ขอบคุณต้องขอบคุณ Tatler มากครับที่สนับสนุนอุตสาหกรรมแบบนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ดีใจกับพี่ๆที่ได้รางวัลไปทุกคนด้วยนะครับ ก็ดีใจมากๆก็ก็วันนี้เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงานนี้จริงๆครับ
พี่อู๋พี่ขอรถแป๊บ
ได้ไหม ได้นะ อ่ะพี่อู๋ขอเริ่มเริ่มเข้าซีรีส์ก่อนตอนนี้ซีรีส์กำลังเข้มข้นหลายคนแบบอ่า
อ่าใช่
ยังไงฉันดูไปจิกหมอนไปเธออ่ะ
ก็คือมันมันค่อนข้างที่จะ มันเข้มข้นมากตามสไตล์ละครช่องวันเลยอะครับเพราะว่า
เออ เออ
พี่หนึ่งเองอะก็เป็นคนที่เขียนละครพวกนี้เข้มข้นแล้วคือมันเดาไม่ได้ผมชอบมากความที่แบบเดาไม่ได้เพราะ มันเดาไม่ได้จริงๆว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นยังไงมันจะมีอะไรเข้ามายุ่งเหยิงอีกแค่หนึ่ง อี พี อะคือชั่วโมงเดียวนี้ไม่พอ
เออคือบทบาทอะหลายคนมองว่าบทบาทรอบเนี้ยเราทั้งคู่อะ มันดูแบบ เปลี่ยนจากก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างที่หลายคนแบบ feedback กลับมาได้ว่าโอ้โห แซ่บอะ
ผมอะดีใจมากที่แบบว่าอ่าในในด้านของในด้านของในในตึกแล้วกันคือแบบอย่างออฟโรดเองเงี้ยคือเขาทุ่มเทมากเราก็ทุ่มเทมากแล้วก็ต่างคนต่างแบบช่วงช่วงเนี้ยโหมงานหนักมากแต่ว่า ผลที่มันออกมามันคนมันอินไปกับตัวละครแฟนคลับเขาทะเลาะกันว่าเฮ้ยแบบนี้แบบนี้เฮ้ยคนทำแบบนี้แบบนี้เราก็เลยแบบแสดงว่าอินนะ
เออ
ถ้ารักกันถ้าเกลียดกันแสดงว่าอินแล้ว
ถือไปว่าเป็นการกลับมาที่ทั้งคู่ก็แบบพอใจกับกับ feedback ที่หลาย ๆ คนรอคอยเหมือนกันเนาะ
ตั้ง
มันยังตอบไม่ได้มันยังเหลืออีกหก อี พีพี่แต่แค่สี่
อ่า
อี พี นี่ก็คือแบบ น
หมอนขาดแล้วเธอ
น้ำไหลไฟดับแล้วพี่มันเดือดมาก
เห็นไหมแสดงว่าต้องห้ามพลาดทุกตอนถูกไหม เพราะว่าจะมีความฟินและความ อันนี้คือเพิ่มดีกรีขึ้นเรื่อย
ใช่ มันห้ามพลาดเลยแม้แต่ตอนเดียวครับ ต้องไปดูด้วย ไม่ว่าจะเป็น uncut หรือว่า full cut หรือว่าจะเป็นช่วง cut ก็ได้
อันนี้ขนาดยังไม่ได้ถึงครึ่งทางนะ
ใช่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยมันยังเดือดขนาดนี้อะพี่
ภาพตอนที่เราแสดงกับภาพที่ตัดต่อมา มันแบบมีความแบบแตกต่างกันหรือมันว้าวแบบ
มันแตกต่างครับ คือด้วยความที่มันเป็นอ่าเราหวังเราหวังละครช่องด้วยครับเราหวัง Urban ด้วย คือเขาตัดแบบสนุกมาก มันเร็วมาก มันแบบชุบฉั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 บอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
เออ แต่ว่าเข้าใจนะดูแล้วไม่เบื่อเลย
อ่ะ
ดูไปรีดผ้าไปไม่ได้เลย ต้องนั่งดูอย่างเงี้ย เพราะเดี๋ยวแบบ
เอาผ้าไหม
เพราะ
คุณห้ามพลาดนะครับใช่
เพราะฉะนั้นต้องห้ามทำอะไรให้จดใจจ่อดูอย่างเดียว
ต้องดูอย่างเดียว ถ้าคุณหลับตาไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บคุณหลุดหลุดแล้วหลุดแน่นอน
พลาดแล้ว เอออ่ะมีอะไรอีกไหม
อ่ะทีนี้มันมีเรื่องแบบเอ็นตรง เอ็น ซี ล่ะอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็แบบโหมันก็แซ่บอยู่นะ
ยังยังยังไม่ถึงครับ
เออแต่มันก็มันก็มีมาแล้วอ่ะ
อันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่ง นิดเดียว
เออ
นิดเดียวแค่จุ๊บกัน
อีกหกอีกหกอีกหก อี พี ที่เหลือล่ะ
โอ้อีกหก อี พี ก็ก็ไปตามตัวละครต้องรอลุ้นไปด้วยกันครับ มันก็เป็นไปตามสมเหตุความสมเหตุสมผลของทันกับภีม
อ่าก็คือตามบทบาทของตัวละครเนาะ
อ่า ใช่
ทีนี้พี่ขอนิดนึงนะโอ้โหว่าล่าสุดอะเหมือนภูวินอะเนาะก็ออกมาโพสต์ว่าเอ่อ เอ็น ซี อ่ะบางทีแบบว่าอย่าให้แบบแฟนคลับคาดหวังมากเกินไปเพราะว่าบางทีศิลปินอาจจะกดดันตรงเรื่องตรงนี้เราได้เห็นแล้วแหละ
ผมเห็นแล้วแล้วผมว่ามันมันก็จริงนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ เอ็น ซี อะครับมันมันคือซีนหนึ่งในในในซีรีส์อะครับมันคือการเล่าเรื่องราวอะเราไม่รู้ว่าทำไมถึงทำไมถึงไปให้น้ำหนักกับมันขนาดนั้น มันอาจจะเป็นช่วงที่เป็นช่วงของแสดง love หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆ แต่ว่ามันคือมันคือเศษเสี้ยวเดียวเองอะในฐานะนักแสดงเรารู้สึกว่าอุ๊ยถ้าคนมาโฟกัสแต่ฉาก เอ็น ซี มันก็มันมันถามว่ามันถามว่าชื่นชมก็ดีไหมก็ดี แต่ว่ามันก็มีในส่วนอื่น ๆ ของ part ไม่ว่าเราว่าในฐานะนักแสดงนะ มันมีทั้ง part ของการแสดงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ น้ำเสียงต่างๆ ยังมีอีกหลายซีนเลยซีนดีใจเศร้าอะไรอย่างเงี้ยเราว่าถ้าดูไปเรื่อยๆ แล้วแบบไม่คาดหวังอะบางทีอะมันจะสนุกมาก
แต่ตัวพวกเราก็ตั้งใจถ่ายทอดอยู่แล้วกับฉากพวกนี้อยู่แล้ว
ใช่ เพราะว่าผมว่าผมเชื่อว่านักแสดงทุกคนน่ะครับมีขอบเขตในการแสดงมีขอบเขตเรื่องเรื่องคนเราต่างคนเราต่างคนต่างมุมมองความรู้สึกไม่เหมือนกัน บางคนรู้สึกว่าอยู่ในตัวละครแล้วอาจจะทำมากกว่าชีวิตจริงก็ได้ เพราะฉะนั้นพอเรา out of character แล้วอะครับ
ครับ
มันจะมีความรู้สึกมันอาจจะทำให้รู้สึกกดดันได้ถ้าสมมุติว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือ
แต่ว่าส แต่ว่าสบายใจขึ้นเพราะว่าตัวนักแสดงเองไม่กดดันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ผมอันนี้อันนี้เป็นเรื่องแบบว่า individual เลยแล้วแต่คนเลยเพราะว่าเราเองก็ไม่เคยทำงานร่วมกับคนอื่นว่ามันกดดันไหมแต่ว่าส่วนตัวของเราอะครับเราก็เราก็ฟรีเราไม่ได้เราไม่ได้เราเองก็ไม่ได้คาดหวังว่านี่คือซีนที่มันสำคัญ
อ๋อ
เรารู้สึกว่าทุกทุกอันทุกน้ำหนักอะครับทุกซีนที่เขาถูกเลือกมาเพื่อที่จะถ่ายมันสำคัญกันไปหมดอยู่แล้ว
ก็คืออันเนี้ยคืออยากอยากให้เขาเรียกว่าอยากให้อยากให้เห็นใจทั้งนักแสดงและศิลปินคืออยากกดดันกันไป
ใช่เพราะว่า เราเรียกเราเรียกนักแสดงว่านักแสดงอะครับเราเรียกศิลปินว่าศิลปินแล้วครับเขาทำผลงานออกมามันคือการสร้างงาน
เออ
art ขึ้นมาอันหนึ่งแต่ว่าถ้าเราไปโฟกัสแต่การเปลือยการมี love scene การมี เอ็น ซี อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันก็เป็นอีกนิดความรู้สึกที่เราอยากจะถ่ายทอดในมุมอื่นมันก็แอบรู้สึกว่าเฮ้ยได้ได้เห็นในมุมนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเป็นเพราะว่าอย่างที่พี่บอกว่าคนคาดหวังกันไปเยอะเพราะว่าเพราะว่าแบบด้วยความที่เรากลับมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผมว่าของผมไม่ค่อยนะแฟนคลับอะคือมีก็ฟินแต่ว่าไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นผมก็ไม่ไม่ค่อยได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนอีกนิดนึงหลายคนขุดแบบว่าเอ้ยเราขุดโดนขุดภาพเก่าอะไรเงี้ยตอนนี้มันเป็นเวอร์ชั่นแล้วเราก็โดนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อุ๊ยน่ารักคือผมอะผมอะเป็นคนแบบแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่ซีเรียสเรื่องหน้าตาคือเราเป็นเด็กอ้วนมากที่แบบมีสิวแล้วก็แบบ
อ่า
เออ
ฟันใหญ่ฟันเก๊อะไรซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราไม่มีความคิดเราไม่ได้มั่นใจในตัวเองด้วยนะแล้วก็ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเราต้องมารักษาภาพลักษณ์ตั้งแต่เด็กแต่เรารู้สึกว่าตั้งแต่เราเริ่มดูแลตัวเองขึ้นมาขนาดเป็นพระเอกผมยังคิดเลยว่าผมไม่มีวันได้เป็นพระเอกหรอกเพราะว่า
อ๋อ
หน้าตาเราไม่ได้ตรงแบบว่า beauty standard อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็แค่เรา มันกลายเป็นว่าเฮ้ยวันนี้เราดูดีได้แล้วเรารู้สึกว่าเราจะดูดีได้เรื่อยๆ
จะ
คือไม่ได้อยากเป็นดูดีตามตามแบบที่ใครชอบนะแต่ว่าณวันนี้วันที่เรามั่นใจแล้วอะเราอยากถ้ามีคนขุดขึ้นมาก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันมีวันที่เราไม่มั่นใจเหมือนกัน
จะมีรูปไหนพีคๆอีกไหมครับ
อ่า
หรือว่ามีความน่ารักของเรา
ผมว่ามันมันเป็นช่วงเวลา
เออ
อะผมไม่อายเลยนะผมไม่ไม่อยากจะลบช่วงเวลาไหนทิ้งไปเลย
เออ
มันคือช่วงเวลาที่ผมแบบไม่ห่วงหน้าตาที่สุด
อ่า
มันเละมันลุยมันสนุกแล้วนั่นมันคือความทรงจำ
มันคือวิวัฒนาการ
แล้วมันคือวิวัฒนาการทุกคน Hall of Fame ครับ
ให้มองเราเป็นแบบ role model ไหมเพราะแบบว่ากว่าจะมาได้เป็นแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยเอ้อ
มาถึงจุดนี
เขาบอกว่าเกิดมาชาตินี้ชีวิตเดียวโครงเดียวครับมันอยู่แค่โครงครับแต่ภายนอกเราจะเป็นยังไงก็ได้
<laughs> เออ
ถูกไหมครับถ้าเราสามารถมีหีบบรรจุเราอยากจะเปลี่ยนยังไงก็ได้มันมันสมัยนี้แล้วครับ
อ่า
แต่ว่าผมก็เห็นใช่ไหมที่ไปหลายคนขุดรูปน่ารักน่ารักสมัยวัยเด็กมาอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักค่ะแต่หน้าเก่าผมก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ว่าหมายถึงว่าคือเราสมัยนั้นเราไม่ได้คิดเรื่องเรื่องเรื่องพวกนี้
อ่า
เรื่องการทำแบบนั้น
ไงเรา หน้าเราก็จะเราก็จะแบบไม่มีความเก๊กไม่มีความอะไรอะไรอย่างงี้
ตามวัยตามเจน
ใช่
อ่ะทีนี้
ขนาดนั้นก็เป็นรุ่นพี่ที่หล่อที่สุดในโรงเรียนนะ
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นเออ
เอ้ยแล้วจริงไหมจริงไหมที่เขาพูดหรือคอมเมนต์กันว่าเราเป็นรุ่นพี่หล่อสุดในโรงเรียน
ไม่จริง
อ้าว
ผมว่าผมว่าเราผมว่าด้วยความที่ผมร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ร้องเพลงมันก็เลยแบบ
อ๋อมีความสามารถคนก็
คนเลยกรีด
เอ
เลยจับตามอง
กรีดช่วงนั้น
อแบบมีวงดนตรีอะไรอย่างงี้ครับ
เอ้ยแต่ก็หล่อขึ้นนะเออ
หล่อขึ้นทุกช่วงอยู่แล้วครับ
เอาเอาช่วงนี้ด้วยเนี่ยล่าสุดเนี่ย
เออ
ช่วงนี้
ทำไมดูดูตาหวานหวาน
อาจริงๆเราเราก็ค่อนข้างนอนเยอะพอเรานอนเยอะกินอิ่มเนี่ยครับ
เออ
เอาดี
ผิวมันก็ฟูแก้มมันก็ฟู
อ่า
เนี่ยครับเราแค่นอนอิ่มๆเท่านั้นแหละครับ
เออแต่เราว่าเราหวานตั้งแต่กลับจากเกาหลีเลยนะ
พาพี่ไปพูดอย่างนั้นคือคือเราเรียกว่าอะไรเราไปเราไปเที่ยวเกาหลีเราไปเติมความรักมา
อืม อ๋อ
ไปเติมความสุขนิดความสุขหน่อย
เออ
ไปแล้วก็กลับมา
ๆอันนี้ตอบแบบว่าแบบว่า
กลับมาก็เลยตาสว่างขึ้น
อ่า
คือเห็นคือช่วงก่อนหน้าเนี้ยคนก็บอกว่าเฮ้ยพี่อู๋ตาเพลียๆอะไรอย่างงี้
เออ
อ๋อเหมือนตาตกเหรอเรา
เราก็เลยรู้สึกว่า ไปไหว้พระบอกว่าพระครับแล้วก็เรายื่น reference ให้พระดู
มันก็อีอ๋อเยอะเลย
ยื่น reference ให้พระดูว่าประมาณนี้ครับเออมันช่วงใต้ตามันไม่ดีเลยขอให้มันฟูหลับตาตื่นมาปุ๊บปึ้ง
อ่ะ เออ เออเพราะเธอสัญญากับกับเขาไว้รอบที่แล้วว่าไปแล้วกลับมาคือจะไม่เปลี่ยน
ดีเลย อ่าใครนะครับ
เดี๋ยวรี retake
อาจจะอาจจะอาจจะไม่แน่ใจเรื่องนี้
feedback เป็นไงบ้างครับ กลับมาคนชื่นชมไหมหรือคนจำไม่ได้
จริงๆแล้วอยากหายไปสักพักหนึ่งตอนนี้
ทำไมอ่ะก็น่าโอเคนะ
ไม่แต่ว่า จริงเหรอคือจริงๆไปจริงๆสิ่งที่ที่เปลี่ยนผมว่าผมเพราะว่าผมไปดาวเพิ่มมาแล้วผมมันเป็นคนหัวลีบแต่เราไม่ได้ปรึกษาใครด้วยนะผมเห็นในเห็นใน
อ่า
TikTok ว่าไปเกาหลีต้องทำผม
อ่า
ไปเกาหลีต้องทำผมเอางี้
ก็ไปเลย
อ่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต
อ่า
มันมีผลลัพธ์เหรียญมีสองด้าน
แสดงว่ามันต้องมีเหตุการณ์อะไรแน่ๆเลย
เธอยังไม่ชินหรือเปล่า
มันมีสองด้านออกหัวกับก้อย
อ๋อ
เราอาจจะออกก้อย
เอ้ยโอเค
โอเคใช่ไหม
โอเค
วันมัน
หล่อเลยแหละ
มันอาทิตย์
ได้อีกลุคนึงไง
มันอาทิตย์กว่าแล้วไงครับ
อ๋อ
วันแรกก็คือหัวเหมือนอ่าเหมือนเหมือนยีราฟครับ
หลิมหลิม
ที่ที่ที่รีบหลิมนิดนึงแต่ว่าเพราะว่าผมเป็นคนกะโหลกแบน
มันรีบมันรีบ เอออันนี้คือเปลี่ยนทั้งลุคเราด้วยไหมเลยการแต่งตัวของเราแล้วก็
หน้าผม
เฮ้ยไม่ ไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรขนาดนั้นเลย
เออ
เขินอะไรก่อน
พอใจไหม
อะไรฮะ
พี่อู๋พอใจไหมกับ
พอใจมัน
เวอร์ชันนี้ของเราหรือ
อาจจะต้องรอสักหกเดือนว่าพรที่เราไปขอมามันมันจะ
พอเอาพอ
มันค่อยๆซึมซับเข้าไป
อ๋อพอพรประสิทธิ์ผลก่อน
ใช่ รอพรประสิทธิ์ผลก่อนตอนนี้พรพรยังเต่งอยู่ครับพรอาจจะยังบวมอยู่นิดนึง
พี่ขออนุญาตถามทำได้มาได้นานยังครับ
อะไรครับ
กับเรื่อง
ไปขอพรมาได้นาน
ไปขอพรแล้วครับ
เออ
ยังคะ
สิบวันครับสิบวัน
ไปขอพร ตอนนี้มีความกลัวหรือยังมีความแบบ
สิบวันอันนี้ถ้าบอกว่าสิบวันดีขนาดนี้แล้วถ้าคนติดต่อมาผมจะเป็นเอเจนซี่แล้วนะ
โอเคนะเนียนนะ
ผมว่าผมจะเป็นเอเจนซี่แล้วนะ
เออเนียน เออเนียนอยู่นะเอาจริง
เอ้ยผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
โอเคขอพรไงผมก็ขอพร
ไม่ไปขอไปขอพรแล้วมันได้ผลเร็วขนาดนั้นไง
ได้ได้ได้
พระให้พรเร็วอยู่
แต่มันดีขึ้นไหมครับสำหรับเราเนี่ยครับพอได้พรนี้มา
ดีขึ้นเพราะว่าจริงๆอ่า
พี่เขียนข่าวยากแล้วเนี่ย
อยากอยากเล่าให้หมดเหมือนกันแต่ว่าคือจริงๆแล้วว่าผมอะทำงานหนักอะไรอย่างงี้ตามันแบบว่าแพ้แสงจนแบบไอ้กล้ามเนื้อกระตุกช่วงหนึ่งแฟนคลับเห็นเลยว่าคิ้วผมกระตุกบุ๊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 กอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเอ้ยถือโอกาสแล้วกันไปทำอะไรมันให้มันแบบดู
ตัดสินใจไม่นานใช่ไหมเพราะว่าด้วยความที่มัน
ไม่ ไม่คิดไม่ได้คิดเลย
อ๋อ
ก็เลยแบบเออตามันลึกจริงๆอ่ะมันใต้ตามันไม่ไหวแล้วอ่ะ
อืม
ใช่
แล้วเราไปยื่นเล็บเป็นใครอ่ะถามได้ปะ
อ่าเป็นเป็นต้าห์อู๋ในในเวอร์ชั่นที่เราดึงเหมยตูเองฮะ
เวอร์ชัน เอ ไอ
เวอร์ชันไม่ไม่ได้ใช้ เอ ไอ ด้วยมือเลย manual เลยฮะเราว่าหมอทำได้ไหมเราช่วยคนละครึ่งโครงการคนละอุ้ยไม่ใช่หมอพระ
เออ
อ่ะ
อุ้ยผิดผิดพระพระครับพระ
ไม่ทันแล้วโอ้ย
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วผมก็ดึงของผมแล้วให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้คือไปแค่นี้อันเดียวปะหรือว่ามีทำอะไรเพิ่มเติม Ulthera หรืออะไรเงี้ยเพราะว่าไหนๆไปทั้งทีหรืออย่างเงี้ยไปขอยื่น reference ทั้งทีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ขนาดนั้นนิดๆหน่อยๆเขาก็เรายื่น
เออ
reference เขาบอกให้ทำอะไรก็ทำหมด
แล้วคุณออฟโรดว่ายังไงบ้างครับ
ไม่มีใครชินกับผมเลยนะ
โอเคสำหรับเราโอเคนะ
ตอนนี้มันตอนนี้มันมันสักพักหนึ่งแล้วไงแต่เดี๋ยวผมว่าดีขึ้นมัน
เออมันเข้าที่แล้วเนาะ
มันยุคสมัยมันเดี๋ยวนี้ก็คือแบบผมเห็นพี่ป๋อหล่อกว่าผมแล้วอะตอนเนี้ยมันไม่ได้อะเรามองหน้าพี่ป๋อโอ้โหพี่
เออ เออ
พี่นี่เหมือนสมัยผมดูพี่แบบคมแฝกเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ต้องดูแลตัวเองผมว่าดีกว่าปล่อยให้เวลามันล่วงเลยไป
อืม
มันเราได้ส่องกระจกตัวเองในทุกๆวันแล้วมีความมั่นใจในการไปทำอะไรผมว่ามันแค่นั้นแหละไม่ได้เอาไปอวดใครมันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ใครทำก็ได้ในเมื่อเราเลือกได้เราก็เลือกดีกว่ามันเป็นแรงบันดาลใจให้เราใช้ชีวิตได้ก็โอเคแล้ว
แสดงว่า happy เลยกับมีพร้อมรับงาน
แฮป happy พร้อมรับงานสุดๆ
มีถือเขาเรียกว่าถือคงถือเคสถือหัวหงหัวเฮงไหมแบบเปิดรับทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยเพราะหลายๆคนไปเขาก็ต้องมีการดูดงดูดวงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ผมว่าเรื่องเรื่องดวงเนี่ยผมว่าก็ผมก็กะอยู่ครับ
เหมือนกัน เออแต่ว่าไม่ทันแล้ว
ผม ผมกะว่าจะเปิดอีกบริษัทหนึ่งครับ
เอา
ตู่อาเก็บเงินจำกัดครับ
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้รับทรัพย์ไม่จำกัดแล้วลืมไปเลยมันใช้ไม่จำกัดเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่มันมีค่าใช้จ่ายเยอะ expense เยอะอันนี้ก็พาคุณแม่กับหลานแล้วก็พี่สาวไปเที่ยวด้วยครับ
อ๋อ ไปเที่ยวด้วยก็ถือโอกาสไปเที่ยวด้วยแล้วก็ไปยื่น
ไปกัน
reference reference ก็ได้สิ่งดีกลับมา
ใช่ คุณแม่คุณแม่เกือบไหว้พระเหมือนกันแล้วฮะคุณแม่เกือบไหว้พระเรา
<laughs> เพราะว่าโดนแรงดึงดูดเหรอ
เราบอกว่าเออใจเย็นนะเดี๋ยวว่ากัน
หรือคุณแม่
เออ
ใช่ครับ
จะรอผลพรจากหูก่อนว่าเป็นยังไง
ไม่แต่เราเราก็ฉีดยาเขานะแต่ว่าเขาแบบว่าเอ้ยอ่า
เตรียมรอบหน้า
อ๋อแสดงแสดงว่าแม่ไม่กลัวอะไรเลยใช่ปะ
ผมว่าเขากลัวถ้าไม่กลัวเรียบร้อยแล้ว
เออได้ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับพี่ผมขอบคุณนะ
มองตรงก่อน